เดี๋ยวสดเลย
สวัสดีนะครับ ตอนเย็นของวัน พุธนะครับ
ที่
วันนี้
กินไม่พูดเหรอ
ก็ตอนเช้าผมก็เรียนนะฮะ
วันนี้เห็นจะมีใครมาดูปะ
เรียนเรียนเรียนอย่างเดียวครับ ชีวิตเดิมๆครับ
ไม่มีอาจารย์มาดูด้วยเหรอ
ไม่มีเพราะเมื่อวาน
แล้วก็ตอนเย็นตอนนี้เลิกเรียนแล้วฮะ
อ้าวเหรอ
ก็
แล้วอาจารย์ไม่ถามว่าพีไปไหน
มาซ้อมสัมมนาครับ
ก็เมื่อวานนี้เรียน
เพราะว่าพรุ่งนี้ผมต้องสัมมนาแล้วนะฮะ
ไม่โดน
สัมมนากันอยู่สี่คนนะครับ
ไม่ได้ใครจะรู้อ่ะ
ขึ้นอย่างรวดเร็ว
แล้วอาจารย์ว่าป่ะ
กินเห็นไอซ์ปะเนี่ย
อย่าไปตัดผมดีกว่าเย็นนี้
ก็ ต้องซ้อมไปก่อนครับ ซ้อมไปเรื่อยๆครับ
ข้าวแกง สี่จุดสองเท่านะคะ
จับเวลานะครับ
ขยะจากเหมือนกันค่ะ อย่างข้อที่สี่นะคะเป็นข้าวลอยที่ได้จากโรงเผาขยะ โรงเผาถ่านหินผลิตไฟข้อที่ห้าเป็น ข้าวล้อข้าวสี่
คนนี้กำลังเขียนสคริปต์นะครับ
ว่า ที่สามารถที่จะได้นะคะ
เหรอ
ของ
เขียนอย่างเอาเป็นเอาตายครับ
เอส เอ เอส ค่ะ
แรกๆเป็นอย่าง
ค่ะตารางนี้นะคะก็แสดง
อันนี้ไม่
มันเป็นเทคนิคของแต่ละคนนะครับบางคนใช้คอมเขียนสคริปต์ออกมาเลย
ผลการ ผลิตของข้าวทั้งสามแบบ ที่ยังไม่ผ่านกระบวนการ
บางคนก็เขียนเองนะฮะ
พบว่ายังมีปริมาณการใช้ละลายลงขนาดบางตัวเกินกว่าที่มาตรฐานกำหนดอยู่
รู้สึกตื่นเต้นไหมครับ กำลังทำสัมมนาของผมอยู่นะฮะ ยังไม่เสร็จเรียบร้อยเลยนะฮะ
การดูดซับในเรซินแอมเบอไลท์ เอช เอ บี เซเว่น เอชพี
ก็ต้อง present แล้วครับ
ไอออนทองคำในเรซินแบบไม่
แบคทีเรีย
ก็ตอนนี้นะครับเวลา
ทำให้เกิดการปล่อยก๊าซมีเทนที่มากกว่าปุ๋ยเคมี
ห้าโมงครึ่งแล้วนะฮะ ผมก็พูดซ้อมเสร็จแล้วแล้วก็
และทีนี้เราจะทำการเปรียบเทียบปุ๋ยคอกของวิธี
ตอนนี้ดูเหมือนฝนจะตกเลยนะฮะ
ซี พี กับปุ๋ยคอกของวิธี เอส อาร์ ไอเห็นไหมคะว่าเมื่อเรามีการใช้วิธีแบบ
เดี๋ยวคงไปหาอะไรกินนะครับแล้วก็
เอสอาร์
กลับหอไปซ้อมอีกนะฮะ
ไอ จะสามารถช่วยลดค่าการปล่อยก๊าซมีเทนได้ค่ะ เพราะว่า เอส อาร์ ไอ เนี่ยจะไม่มีการหมักน้ำ มีการละลายน้ำเป็นที่เมื่อมีการ
ครับอันนี้ก็เป็น
บริเวณที่มีน้ำขัง
pointer นะครับในการชี้
การหมักได้ จึงทำให้เกิดการ
PowerPoint นะฮะ
ปล่อยก๊าซมีเทนที่เพิ่มขึ้น แต่ถ้าเราใช้วิธีแบบ เอส อาร์ ไอ ก็จะสามารถช่วยลดการปล่อยก๊าซมีเทนได้ค่ะ
เลิกซ้อม
ตอนนี้เลิกซ้อมสัมมนาแล้วนะครับ ตรงลิฟต์นี่ก็จะมีชื่อเรื่องสัมมนานะครับวันพรุ่งนี้นะครับ อันนี้ครับชื่อของผมครับ มีสี่คนนะครับ ก็กำลังกำลังกลับครับไปหาอะไรกิน ครับตอนนี้ผมก็ถึงหอแล้วฮะ กินก๋วยเตี๋ยวไก่มา กับนมเมจิ อิ่มมากครับ แล้วตอนนี้กำลังทำ คลิป ของเมื่อวานนะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็คงซ้อมสัมมนาสักรอบสองรอบนะครับแล้วก็นอนแล้วครับเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้า ต้องสัมมนาแต่เช้าเลยครับเพราะว่าคนมันจะฟังเยอะมากนะฮะ ก็ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดีนะครับ บ๊ายบาย